ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เสมอว่า
เรียกว่าอะไรแปลก
ให้ธรรมชาติ
วันเออวัน
คว่ำไปทางนี้หงายไปทางโน้น
เอาไงมาทั้งพี่ซะ
ฮะ
เอาไงไปทั้งพี่ซะ
หงายไปทางพี่อ่ะ ไปทางนี้ เดินป่าในอีสานถ้าจะพูดถึงว่าครั้งแรกเลย
เป็นอะไรที่สนุกมากเลย adventure มากใช่ไหมใช่คือผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลย
คุณได้กินทั้ง
วิ่งหนีผีตอนกลางวันฮะ แล้วกินมันอะไรก็ไม่รู้ ฮะแล้วก็หนังกระติกยิงอ่า เขาเรียกว่าอะไรมะขาม
มีใครบอกเห็น
ของมึงเด็กไหม
มันอยู่กับพี่จ๊อบอีกตัวหนึ่งใช่ไหมพี่ งั้นพี่จ๊อบเก็บพี่จ๊อบเก็บครบสองก็ได้
โอ้ยกินอ้อยกับเพื่อนโม
เดี๋ยว พี่จ๊อบเก็บครบสองเลยพี่
โอ้เห็นแก่ตัวเลยว่ะ
ผมว่าใส่บเบิร์ดกับหาชั่วโมง เอาไปบิวนี่
มันเป็นหน่วยงานของสิบแปดเพื่อน
เฮ้ยเอาไหมไม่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 เกือบถึงแล้ว
นี่ เป็นดาราคนที่สอง เฮ้ย
เฮ้ยเกือบโดนแล้ว
เฮ้ยไม่ยิงพวกนี้แม่นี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 ่
โอ้หน่วยใหญ่ปะ
เพี้ยนเพี้ยนพวกนี้ไงยาเลียยิงหาง
โอ้แบบใหญ่เลย
ยิงให้มึงลงยิงให้มึงลง
เออเออใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลีพวกเดียวจบเลย เอาผู้ใดยิงได้ไป
อุ้ย อุ้ย เอาไม้ซอยมันซื้อซื้อง่ายกว่าป่ะครับ แต่เรามายืนยิงกันเฮ็ดหยังล่ะครับ
ได้มันยังคลาสสิก เฮ้ยเกือบเกือบ
ครับครับ
เฮ้ย
เอาจริงๆนะ กูไม่น่ามาถึงนี่เลยเนาะ ตลาดไทยปทุมธานีก็มีเฮียโลละไม่กี่บาทเอง ที่กูเติมน้ำมันมาโคตรไกลเลย
มาเพื่อ
เอามีดนะพี่
มะม่วงเล็ก
ใช่
อืมเราไม่ต้องใช้มีดพี่
จริงเหรอ
ง่าย
เชื่อละ
ง่าย
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้มีด
ตุ้ย
เอาของพี่ตุ้ย
เย้ยบอกบิวพอเอาหน่วยแตกชัว เฮ
ได้ไหม้
ย
ลอง
แล้วปล่อยให้หมูกินหน่วยแตกบาดนี้
โซเพ
อ่า เล่นกูแล้ว เล่นกูแล้วแม่งไม่เกรงใจกันเลย ทำไมไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อยากกินน้อย
เอาผมอยาก
เอาเลยพี่เดี๋ยวฉัน
เอาพี่ลองดู
บอกวิธีมึงเป็นยังไงก่อนกินยังไงก่อนแบบถึงวิธี
น่าเลยอร่อยจริง
มันต้องเคี่ยวจะเขือ มาเลย กินเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อ๋อไปถึงน้ำตาลมาแล้วอ้วกอะมาแล้ว
ขวดที่เปิดแล้ว
ไม่หนีพวกเด็กขึ้นไม่ที่บิว
เนี่ย
มันเนี้ยเสียกับตุ้ง
อุ้ยลืมป่ะ มันเปียก เชียด
ขึ้นไหนได้เนี่ยขึ้นนี้ได้นะ
ร้อนเลยคนแขนยังเหลือมั้ย
เฮ้ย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 โอ้ ของจริง โอ้ย
รถรถคนด่านนี่ พี่พี่กล้าเหยียบไฟไหม
เต้นรอบกองไฟเลยเอาหนึ่งสองสาม
มาจุ่มไปไปไป ไปรักสมัครสมา เย็นเย็นบาน
นี่ไง
นี่ นี่คนที่
นี่ไง
เช็ด
เนี่ย
มึงไม่เห็นดิ
มันคือแต่งตัวรอเดี๋ยววะ ไปเบิ่งมาล่ำมาในชุดนี่มือแรก
เหนือเบื้องชุดนี่เหรอ
ได้
ถ้าเราไม่โดนกระทืบเราไม่กลับบ้าน
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าไปกระทืบเขานะถ้าเราไม่โดนกระทืบเราไม่กลับคอนเทนต์พี่
มาจาสิทธิ์
เฮ้ยไม่มาแล้วพี่
เอา แต่ว่านั่งจมจนต่อ
บ่อยถอดบ่ถอดเนาะ
เสียงเรื่องถอดผู้นึงมาเดือดแล้วผู้นึงมาบ่เดือดเนาะ
เอาเอาปลาไปถิ่มซะเดี๋ยวเป็นเรื่องเงิน ลาบปลามันไม่หมดแดด
บ่ต้องละว้าว
เราจะทอดกรอบปลาโอ้ปลาบ้านผมเอิ้นมาปลาครับ
ว้าว ไหนมันต้องมี
เอาบัตรแต่ละคนเอื่นขึ้นกันบ่
แม่นบ่
บ้านเจ้าเด็ก
ปลาของบ่
ไม่แกะเอามาก่อน
อันนี้ผมช่วย
โอ้ยได้กินมานอกกู โอ้ยไปแล้วหนึ่งเอาชิมดูพี่
ฟังเสียง เฮ้ยเจ้าทำได้ไงอ่ะ มันเร็วแล้วป่ะ
เร็วไป
เอาลงมา
เอาลงมาเอาลงมา
ข้าวเหนียวมีใช่ไหม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับผม
แล้วอาบน้ำปะ
ติกหนึ่งที่ข้าวไหม้
ขอห้าสิบบาท
มันจะมีกระติกหนึ่งที่ข้าวไหม้พี่แต่อร่อยเหมือนเดิมแหละเชื่อผม ก็จะกระติกนั่นแหละ
แสงมา บังกล้องพี่ครับ
Fucker What is yes
ว้าว
บะเมียนบะเมียน
เอาดีๆให้กูสักทีเถอะ
ทั้งวันแล้ววันนี้
นี่
อ่าพอได้แล้ว ยังไง
กินทางนี้พี่กินทางนี้ใช่ฮะ
ยังไงฮะกินทางน้ำนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะยกเข้าไปเลยพี่
โอ้ยโซเพนี โซฟาที่พี่
โซฟาโซฟา
มันตั้งจัง